สวัสดีค่ะ同学们好คุณครูชื่อว่าคุณครูสกุลรัตน์อัธยาศัยนะคะ สอนในรายวิชาภาษาจีนม.1 ค่ะ ซึ่งชื่อจีนของเหล่าซือนะคะ ชื่อว่าอันเจียลี่ค่ะ เด็กๆสามารถเรียกเหล่าซือได้ว่าอันเหล่าซือนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของ我坐校车去学校นะคะ ฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ซึ่งเนื้อหาหลักๆ ในวันนี้เราก็จะเรียนกันอยู่ 2 เรื่องนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ生词คำศัพท์ แล้วก็语法ไวยากรณ์ ไวยากรณ์คืออะไร ไวยากรณ์ก็คือ grammar แต่ก็จะเป็น grammar ภาษาจีน โครงสร้างรูปประโยคภาษาจีนนั่นเองนะคะ เรามาเรียนกันเลยค่ะ 第一生词คำศัพท์คำที่หนึ่ง公共汽车公共汽车เด็กๆ คะ เวลาที่เหล่าซืออ่าน เด็กๆ จะต้องเกินเหล่าซือตูนะคะ ก็คือว่าจะต้องอ่านตามเหล่าซือไปด้วยนะคะ公共汽车公共汽车รถประจำทาง หรือว่ารถเมล์第二生词คำศัพท์คำที่สองเจี้ยวเชอเจี้ยวเชอรถยนต์第三生词คำศัพท์คำที่สาม皮卡车皮卡车รถปิกอัพ第四生词คำศัพท์คำที่สี่出租车出租车รถแท็กซี่第五生词คำศัพท์คำที่ห้า校车校车รถโรงเรียน第六生词คำศัพท์คำที่หก救护车救护车รถพยาบาล第七生词คำศัพท์คำที่เจ็ด开车开车ขับรถ第八生词คำศัพท์คำที่แปด走路走路เดิน第九生词คำศัพท์คำที่เก้า坐坐โดยสาร หรือว่านั่ง。
第十生词คำศัพท์คำที่10怎么怎么อย่างไร หรือว่ายังไง เด็กๆ คะคำศัพท์คำนี้นะคะ จะเป็นหวีฝ่าของเราในบทนี้นะคะหวีฝ่าคืออะไรนะ ที่เราซื้อบอกไปต้นคลิป ถูกต้องค่ะหวีฝ่าก็คือไวยากรณ์นั่นเอง ซึ่งไวยากรณ์ในบทนี้นะคะ เราจะเรียนคำว่าเจินเหมอในโครงสร้างของคำว่าเจินเหมอนะคะ จะใช้ในรูปประโยคของคำถาม เราจะใช้ในสถานการณ์ถามเนาะซึ่งเจินเหมอเนี่ยจะตามด้วยคำกริยาหรือ verb เสมอๆนะคะ อย่างเช่นเราซื้อยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูคือคำว่า怎么去怎么去去มีความหมายว่าไปเป็นคำกริยานะคะ ซึ่งพอมารวมกันแล้ว怎么去จะมีความหมายว่าไปอย่างไร ใช้ในการถามว่าไปอย่างไร หรือว่าไปยังไงนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของโครงสร้างประโยคเจินเหมอถ้าเกิดเราใช้ในสถานการณ์จริงๆเราจะใช้แบบไหนนะคะซึ่งแน่นอนว่าคำว่าประโยคเนี่ยมันจะต้องมีเลยประธานกริยากรรมถูกต้องไหมคะซึ่งประโยคแรกเลยเนี่ยสิ่งแรกเลยจะต้องมีประธาน แต่เมื่อกี้เราซื้อบอกเด็กๆว่าเจินเหมอจะใช้ในรูปประโยคของคำถามซึ่งประธานในรูปประโยคคำถามเนี่ยเราจะถามตัวเองได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะเราจะไม่ถามตัวเองนะคะเราจะต้องถามคนอื่นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้วอนะคะในประโยคคำถามนี้เนาะ ประธานก็ต้องตามด้วยเจินเหมอ เจินเหมอแปลว่าอย่างไรหรือว่ายังไง ซึ่งเด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าเจินเหมอจะตามด้วย อะไรนะเมื่อกี้เจินเหมอจะตามด้วยคำกริยาเสมอๆนะคะก็คือแต่ว่าในบริบทนี้เราจะใช้คำกริยาที่ แปลว่าไป หรือคำว่ามานะคะแล้วเจินเหมอเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของประธานแต่ว่าอยู่ข้างหน้าของคำกริยาเสร็จแล้วเนี่ยประโยคมันจบเท่านี้ได้ไหมคะเด็กๆสมมุติเราลองยกตัวอย่างนะประธานของเราซื้อเอาเป็นหนีหนีแปลว่าคุณหรือเธอหนี怎么去อ่ะ去เมื่อกี้มีความหมายว่าไปสมมุติว่าเราซื้อพูดแค่ว่าหนี怎么去เราจะแปลว่ายังไงจะแปลว่าเธออย่างไรไปไหมเราก็ต้องแปลว่าเธอไปอย่างไรทีนี้เนี่ยมันไม่จบประโยคถูกต้องไหมคะประโยคมันยังดูไม่สมบูรณ์เพราะว่า ดูเหมือนอะไรขาดหายไปไหมคะ เด็กๆจู่ๆก็จะไปถามว่าเธอไปอย่างไร ไปอะไรล่ะ ไปอย่างไรถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีส่วนเติมเต็มส่วนขยายมาเติมเต็มให้ประโยคมันสมบูรณ์ ซึ่งในบริบทนี้ที่เราเรียนนะคะ ก็จะเป็นสถานที่นะคะเด็กๆ เพราะว่าเราก็จะต้องถามเขาเนาะว่าเธอไปยังสถานที่จุดๆนั้นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาปีรู้มายกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ประธานเราซื้อจะยกตัวอย่างคำว่าหนี เด็กๆอย่าลืมเกินเราซื้อตูด้วยนะหนีหนีแปลว่า หนีแปลว่าเธอหรือว่าคุณ หนี ตามด้วยเจินเหมอเจินเหมอเจินเหมอแปลว่าอย่างไรยังไงเจินเหมอจะต้องอยู่ด้านหลังประธานและอยู่ก่อนหน้าคำกริยาในประโยคนี้เราจะใช้คำว่าชี่ที่แปลว่าไปหรือว่าหลายที่แปลว่ามานะคะแล้วเราก็จะตามด้วยสถานที่เราจะยกตัวอย่างคำว่าเฉวยเชี่ยวมาให้เด็กๆดูเฉวยเชี่ยวแปลว่าอะไรไหนมีใครรู้บ้างไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะเฉวยเชี่ยวแปลว่าโรงเรียนเพราะฉะนั้นเราจะมาดูประโยคเต็มๆว่ามันจะแปลว่าอะไรเด็กๆจะแปลว่าเธออย่างไรไปโรงเรียนเธออย่างไรมาโรงเรียนไหมคะเวลาเราแปลเราก็จะต้องแปลให้มันเป็นรูปประโยคของภาษาไทยให้ถูกต้องให้สวยงามเราก็จะแปลแบบนี้นะคะ เธอไปโรงเรียนอย่างไรหรือว่าเธอมาโรงเรียนอย่างไรนั่นเองนะคะเด็กๆทีนี้ในภาษาจีนเนี่ยเวลาเป็นในรูปโครงสร้างประโยคคำถามเราจะมี question mark หรือภาษาจีนเรียกว่าเว่นห้าวนะคะจะมีเครื่องหมายนี้กำกับด้านท้ายประโยค แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือไม่มีเด็กๆดูประโยคของเราซื้อได้เลยเนาะหนี怎么去学校เห็นไหมคะเราซื้อก็จะตามด้วย问号หรือ question mark แต่พอเราซื้อเขียนเป็นภาษาไทยเธอไปโรงเรียนอย่างไรก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เวลาเราเขียนนะคะเราก็จะต้องเขียนให้ถูกต้องตามหลักภาษานั้นๆนะคะเด็กๆ จบกันไปแล้วนะคะกับเนื้อหาในบทเรียนเรื่อง我坐校车去学校ฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆง่ายไหมคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะแล้วมาพบกับอันเหล่าซือกันในวิดีโอถัดไปนะคะ